เซสเปา กูสำลักเลยกูแต่คนเลย ชีในตอนต่อไปไอ้ไอ้ season ต่อไป season ซัมวันครับ ผมรักครับรักขโมย ก็บินอาร์มี่อุ
โอ้
ย
เหี้ยแม่งไอสัตว์จบปุ๊บแม่งกับพี่อาร์มี่ตาม
บัตรมูลจบ
ไม่ไม่ไม่สวยรู้ราคาจบบัตร
บัตรมูลตัว
บัตรมูลเสร็จ
บัตรมูลเสร็จกูเจอก็บินต่อไอ้สอด
แม่ง เหี้ย เดี๋ยวกู
สมอเออ ใส่สมอเท่เสมอไอ้เชี่ยสัตว์มึงโคตรแก่เลย
แม่ง
โคตรแก่
คนดูแม่งมาดูไอ้เหี้ย มึงต้อง พอใจยัง
ไปกินข้าวกันครับ อะไร
เมื่อกี้เน็ตมันไม่ยอมขึ้นอ่ะ
ล่างไม้ <laughs> ล่างไม้สโตสีด้วย ใช่ปะ
ใช่
อะไร
คุณคิดเปลี่ยนร่างเป็นไม้สโตสี
กูเปลี่ยนร่างเป็นไมล์สโตนสี่
มึงไม่ต้องเปลี่ยนนะ กูขอเถอะ
ไอ้เหี้ยตัวตัวละครกูอย่าเปลี่ยนเลยเหี้ยเปลี่ยนทีแม่งไอ้ดำเนี่ย
จอห์นโดสู่จอห์นดำไอ้เหี้ย
จอโดสุดจอดำอะ
จอห์นแบ็ค เบล็กชัยนิดอะ
มา ไปหาเพเดล่าตีกัน
ยังยังยัง
แป๊บพี่
ยังยอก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 
ก่อน ยังยังยังเราไปปลูกเออ อันนั้นกันดีกว่าไปทำอีเวนต์
กูเลย
อุ้ย
กูไปทำบ้านเห็ดแป๊บ
สิ่งที่ผมชอบคือ อาร์ สาม สี่ และนั่นไม่ใช่รถ
เฮ้ย
พ่อ
ที
บ่ได้กินข้าวหลอกใครหิวกู
เพื่อน
ทีนี้
เพื่อน
แกไม่ได้
อะไร
มึงรู้ว่ากูมีสถานะหลอกเกินนะทำให้
ขึ้นลงขึ้น ภาพ
monster มันสนใจกู
พี่
กูฆ่าตัวตายได้ไหม
คำคำ
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
รู้ไม่ได้อะไร
อะไร
คอมพาสเพื่อน โอ้
โอ้ใช่เฮ้ย เฮ้ยแมงวันเป็นล้านเลย
โอ้
ไม่ใช่ arena หรอก
อะไรวะนะ
มันคือ dungeon
เฮียเพื่อนโคโรนาไวรัสเป็นล้านเลย
ทำไมวะ
ค้างคาว
มันคือ dungeon
ไม่หาเหรอวะ
อืม
อืมกูไม่มัน
เยอะเกินไปแล้วพี่เยอะเกินไปแล้ว
เออกูตาย ใครมันเสกเดียคอม
ฮะ
ไม่มันเกิดเองนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
นะดีกบเกิดได้ไงอ่ะ
กูไม่
มันเกิดเองได้มันเกิดเองได้มันแรนดอมเอา
โอเค
ตอนในพายุหิมะมันจะแรนดอมเกิด
อ่า
พี่ พี่มันกำลังวิ่งมาหาที่บ้านพี่
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย มึงดูมึงดูในแมปดิพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงดูในแมปดิ
ตายอยู่ตายอยู่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางน้ำมันตรงต้นไม้อะต้นไม้ยักษ์อะก่อนที่จะไปเข้าหิมะ
ทำไมทำไม
มันไม่เอเลดเหรอวะ เอเลดไม่เหลือ
ทำไมกูเดินเร็วขึ้น
บอสหายยัง
หายยังหายยัง
ทำไมกูเดินเร็วขึ้น
ยัง
โอ้ยโดนสโล
ฮะมึงเดินเร็วขึ้นยังไง
ไม่รู้
ใส่ขอบไม่เกิด
เดียขอบ
นะ
เดียขอบไม่ใช่ใส่ขอบไปสัตว์
เขาเรียกว่าใส่ขอบ เขาเรียกว่าอะไรใส่
เขาเรียกว่าเดียขอบโว้ย เป็นกวางอยากได้ครับ
เอาถนัดดีกว่า
ไซคอบมันมีอยู่
ใส่ขอบแม่งคนละตัวไอ้สัตว์
คนละตัวเลยไซคอบอะ
เรียกก็ได้
ไอสัตว์มันเปิดหมด
เปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้ววะทำไมกูเดินเร็วขึ้น
มันมันเปิดหมดยิงไม่โดน
และอย่างแรกเลยทำไมกูเดินเร็วขึ้น
มึงทะลุมาได้ไงมึงเดินทะลุมาได้ไง
มันเดินทะลุได้แล้ว
ยิงเวทอยู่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  โอ้โหพลังแห่งการล้างแค้นของข้าดาวจะอยู่ตลอดกาลและตลอดไป
มันเป็นความผิดของแค่
มันเป็นความผิดของแกอิสมาเอลอิสมาเอล
อ้า
เออพี่มานาหมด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 
อ้าพี่โดนมือจับอ้าโว้ยเลือดพี่อะเลือดครึ่งละ ครึ่งนึงแล้วพี่เลือดพี่
โอ้จังหวะนี้มันตีไม่โดน เมื่อไรกูบินได้ บินได้ด้วยสลามไอ้น้องไม่ได้บินอยู่หรอก
เรียขอบคน โอ้ยเหี้ยดาบหมดจังวะ พี่ได้สายเลย
โอ้ยมันเปิดโหมดเอเลดเอ้ยไม่ใช่เปิดเปิดโหมดไม่รับ damage
ไอ้เหี้ยกูพี่กูโดนสโลใช่ปะกูขี่สลามกูไม่เป็นไรเว้ย
เฮ้ย
เปิดโหมด
มันล็อกเป้าไม่ได้
อ่าอ่าเจ็บเจ็บแล้วพี่ พี่อะเจ็บแล้วพี่
โอ้ยกูเจ็บแล้วกูเจ็บแล้วกูเจ็บหนักมากด้วย
หาหาหายาหิวเลือดกันไหม
มันมีใช้ไปแล้ว เรามัน cooldown เออเออ
เออ มันเล็งแต่พี่อ่ะ เอาหายไป
ตอนนี้มันเล็งใคร
เลงกูดิพี่
อู้อู้ตายแล้วแกตายแล้ว ทำไมมึงเข้ามาทะเลทรายได้ว่ามึงเป็นบอสหน้าหนาวไม่ใช่เหรอ
มันเข้าได้หมดนั่นแหละ
เอาเหรอ
มันแค่เดินไป
ถ้าคนมันล่ออ่ะ กูเลยหนึ่งไงพี่คนล่อมาถูกอารีนาเลยพี่
เอ้ยเลือดพี่
เลือดกูจะหมดแล้ว
กูไปช่วยไหมไม่ต้องหรอกมั้ง
ช่วย
โอ้พี่จะตายกันหมดเลยพี่
กูไปก็ได้ เฮ้ยแต่กูแดกน้ำยาอยู่อะดิ
มึงยาอะไร มึงยา มอนเกิด
Battle Potion
มึงฟาร์มอยู่นั่นก็ได้มันกำลังจะตายแล้ว
อืมไหนขอดูหน่อยดิ
เลือดเหลือสามพัน
ได้เลยสามพัน
มัน elite มาก
ไม่ไม่ไม่กึ่งกึ่งเอเลด
ทำไมวะ
มานาหมดมานาหมดโอ้ย
มันไม่เอเลด มันเดินได้ทุกไป
ตายยัง
นี่ไงกูได้พี่กีแบ็ก
เฮ้ย
เนี่ย โอ้ยแค่พี่อยากได้อีกกันวะ โซล่าอีคีแพดแฮปเพนิ่ง
โอ้
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight.
อ่ะอ่ะเปิดไมค์แล้วนะครับคุณดู
พี่เสกบอสตอนไหนวะ
<laughs> พี่เสียตอนนี้ ตอนตีบอยเพเนล่าแน่เลย เน็ตปิงนะครับตอนนั้น อันนี้อธิบายให้นิดหน่อยแล้วกัน ผมกำลังหาเพเนล่าอีกตัวเพื่อหาดาบซีเลอร์ เพื่อนผมอยากคราฟซีนิต
สะสมได้หลายอันแล้วเนี่ย ไอ้ดาบที่ปักพื้นก็หาเจอเอง ไม่ได้ใช้ซีด
ไม่ได้ใช้ซีดอะไรเลยดาบที่ปักหาเจอเอง อันนั้นฟุกครับ
คุ้มมาก ไม่มี
สามสองหนึ่งไป เพเนล่าอยู่ไหน เปิดมาดูให้หน่อย
อ๋อ มันทางของมึงเลยเพื่อนเป็นทางเฉียงที่มึงอยู่ ชิบหายละ
ที่หายแล้วคุณ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน เร็วกว่าที่แม่งจะเอลิ มันได้เอลิเนี่ย
ยังยังยัง ลามอนเอเลน
ทำไมมัน มันเอเลดเนี่ย
เอเลนนั่น
เอเลดเหรอ ทำไมมันยิงเม็ดเฉียงอะ ชิบหาย เปลี่ยนอาวุธ
ผมหายตัวสมบูรณ์ คนดูไม่เห็นไฟผมสนุกสนุกแล้วครับผมจะผมจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เอ๊ะ
เอาแล้ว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 เพื่อน เอาแล้วเอาแล้ว
เรามันไม่เลง
ไม่หรอกกูอยู่ตรงเนี้ย ครั้งนี้กูจะไม่ตาย
ผมบอกแล้วผมชนะ บอกว่าผมเป็นอมตะที่ภาพคุณดูเห็นเมื่อกี้ไม่มี เห็นไหม
ครั้งนี้กูไม่ตาย
มึงอย่าพูดครั้งนี้สิ
เออไม่ไม่ไม่ถึง first time
เออ กูบอกแล้วว่า first try
โคตร easy อ่ะ first time
ให้ first try เราก็ชนะแต่นี้แบบ two try ไงเออรอบสองก็ชนะไงเออ ไอภาพที่คุณเห็นกันไม่ไม่ไม่มี
สู้ใหม่เพื่อน
ไม่ดับอ่ะกูยังไม่เปิดเลย กางเกง mining กับ pickaxe bone เพื่อน
ได้เลย
ไม่ drop มันไม่ drop มัน drop ฮุก drop กุญแจ
กูมีวิธี
drop summon อีกแล้ว
กูมีวิธีหนึ่งนะเพื่อน
อะไรวะ
กูเห็นเศษระเบิดที่อะไรกับปิวไปเต็มเลย
<laughs> สีเด่นกูเอง แม่งเป็นการโจมตีแบบ
กูกดสี่รอบ แต่ก็ดูฟิลลอน
ไป
ฮะ
ไปตีดูเฟรอน
น้องยังไม่มีปีกเลย
กูยังไม่มีปีกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสู้ดูเฟรอนเดี๋ยวก็ได้ปีกเอง
ทรงนี้ไม่ได้ปีกกูได้สัตว์เลี้ยง
ตรงนี้ได้ของสายซัมไม่เดี๋ยว ก็สองสายซัม
ขอ ขอสายธนูเหี้ย
แม่งจะไม่ summon ก็ธนูไอ้เหี้ยแม่งได้อะ ลูกตุ่ม
เออว่ะลูกตุ้ม
แต่แต่กูไม่ใช้
โอ้ลูกตุ้มกาก แต่กอดเก่ง
มึง มึงเลิกเปิดประตูให้พวกโง่ โง่นี่เข้าดิ
นี่มันเข้ามาได้แล้ว อร่อยบอกต่อกล้องไม่ได้ยินหรอก
อือหือพูดแบบนี้ไปกี่ครั้งละ
ไม่รู้ดิแต่ตั้งแต่ไอคลิปที่อัดวอล์กเล่นๆแม่งออก
ผึ้งแม่งบินเร็วกว่าไอ้ผึ้งรังต่อ
ก่อนเราไปตีดูฟิลลอนเราทำอะไรก่อนดีเพื่อน โกเลมไงเลยเนี่ย ได้ไหมอะผ้าพันคอบุรีอะบุรี
ได้กาแฟมาด้วย
เอ้ย
อะ ดอบหน่อยดอบหน่อย
โบลีโบลี
บุรี
ดอกใช่ไหม
เฮ้ยดอมดอมดอมสองอันเลยเฮีย
นั่นไงกูว่า
ดอมสองอันเลย
เย้กูได้เบคเบลแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรแรงดอกละร้อย
เพื่อน
มัน drop มัน drop นาที
ว่า
กูได้
สุดท้าย
กูได้ Bone Factor มา
รถเวกเตอร์คืออะไรวะ
ขอครับปีก
เชี่ยโชกุนต้องเอา
ในในผ้าพันคอพี่
แอคเตอร์ผสมมีเท่าไหร่ละ
ในผ้าคอ
ไม่โชกุนไม่เอาหรอกมั้ง
ผ้าพันคอหน่อย
ฮะ
มีอันนั้นแล้ว
อะไรผมพี่
มีเรือ
เอ้ยเฮียกูเจอ ไออันนั้นอะ คล้ายๆกับไอ ของไกด์บูดู
อ๋อ
ต้องการอะไรขอปืน
ปืนเราต้องจำเป็นอีกเหรอ
ฮะ
มี
ไอ้ปืน sniper
อย่าให้กูไปยิงบอสนะ
เออ
เว้ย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 
เกือบเกือบลืมกดอัดไอ้เหี้ย
ไอ้ผมเกือบลืม
อืม
จริงลืมไปแล้ว
อืม damage แรงมากๆอืมกูใส่เอเชียซีเอีกแล้วอืมกูใส่สปอร์ด้วยอืม
อืมอืม อืม
โอ้ย หลบ damage ได้เว้ย
ดีได้
จะ phase สองยัง
พี่ กูดำ เป็นซองไอ้ดำขึ้นเลย
คนดูกูบอกเลยปวดหัวแน่ถ้ากูใช้ sniper แบบนี้
มาดูมันเหมือนว่าเฮ้ย
คนดูผมเก่งจะตายเชื่อผม phase สอง
อ้า
อ่าอ่า
แต่มึงแหลกมากๆเลยนะเพื่อน เสียงดังนิดนึงนะครับ
แรม เสียงนั้นดิแต่ผม
ไม่นิดอ่ะ
ผมโชว์มายากลให้ดูผมจะโชว์มายากลให้ นี่ นี่
แม่งว้าวไอสัตว์เน็ตจริง
นี่เป็นไง นี่เห็นไหม
อัดอยู่อัดอยู่
ฉันจะไม่ตายเพราะกระสอบทรายแบบนี้หรอกนะ กูขอเถอะมึงรีบตายก่อนเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ย มึงรีบตายเร็วๆไอ้เหี้ย กูอยากตายกระสอบทรายเออ กูขอตบอีกรอบ เชี่ยกดไม่โดนมึง
ก็โดนไม่โดนกูเหรอ
เออกูขยายออกแม่งแต่มึงใกล้มากเลย
เพื่อน
ว่า
กูได้ accessory เทพมาแล้ว รอเทคของกูกัน พร้อมหรือยังเอ่ย
Yes sir
งั้นก็
เขา เนติเขาติดมีเลือดแปดหมื่น เฮ้ยเหี้ยแม่งล็อกกู กูไม่อยากให้แม่งแยกร่างไอ้เหี้ย
แยกร่างดาบเฟอร์ราเบดเหมือนกันน่ารำคาญมากถ้าตีตกตกด้าน
แล้วกูจะใช้อะไร
รอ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  โดดโดดโดดเรียบร้อยเรียบร้อย
กูไม่หล่อแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่หล่อแล้วไอ้เหี้ยตีแม่ง
แตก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 
ห้องสมุดใช่ไหมครับ โอ้โหพอเริ่มบินปุ๊บมา
พี่ผมรูปอยู่พี่พี่พี่รูปอยู่รูปอยู่
สี่ขาไปตีเสา
เฮ้ย
เสาจะแตกเสาจะแตก
มานาหมดมานาหมด
แตกแตกเสาเสาแตกเสาแตกเคลียร์มอนแล้วเคลียร์มอนเลย
โอ้ยเฮียกูกูเกิดปุ๊บกูยังไม่ได้ใส่บิลเลอร์บินเลยกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
กระสุนไฮวิลูซิตี้แม่งโคตรกดตีเลยสัส
กูตายอีกแล้ว
ขอซ้ำนี่แกอ่าไม่ใช่
Vortex Blaster
พี่แอ๊กมึงรอมึงรอ
ต้องใช้ด้วยเหรอ
กูเลย รอบอสรอบอส
แล้วแพนทิล่ามันมาเกิดตัวกูไอ้เหี้ย มึงไอ้สัส
ลงมาแล้วเพื่อน
ไม่รู้อ่ะก็บอกให้คนกูก็คนเลยไง
แต่แม่งเสือกไปเกิดตรงนั้นนะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นหนีอะไรเกิดตัวกู
กูกากา กูกากา กูกา
เลือดแสนหนึ่งโอ้
วัด ฟักโล อีนิว เลื่อยตูดมัน ได้บอกว่า
มึงดูดิมึงดู damage อะไร
โอ้โหดาวเมจที่แล้วล่ะ โอ้โอ้ย
เตรียมตัวเข้าเฟสสอง
เฟสสองมาพี่ผมใช้เลื่อยไม่ได้
กูไปสู้ข้างล่างเลย
เฟสสองใช้เลื่อยไม่ใช้เออเวทสายฟ้าไม่ได้
อืม
ใช้เวทสายไม่ใช่ใช้เวทเลื่อยไม่ได้มันมัน homing และอีกอันหนึ่งเวทกูก็ homing เหมือนกันไอ้เหี้ยกูจบละ
มันระเบิดได้มันระเบิดเป็นวงกว้างได้
ไม่ได้สายฟ้าผม
เฮ้ยเฮ้ยเอเลสเอเลส
โอ้โหกากา
เอเลสเอเลส
เลื่อย
โย่วัยรุ่น
นี่อะไรวะน่ะ
เช้าเออมันเพิ่งเช้าเอง
ปล่อยแล้วครับ
มันเอาปี
ไอ้เหี้ยพี่มันเร็วเกินไปลูกบอลกูตามไม่ทันพี่
ทำไมกูไม่คราฟยาลดอัตรากระสุนปืนว่า
เฮ้ยยังล็อกตัวบอลยังไม่ทันเลย โบยังล็อกตัวบอลยังไม่ได้เลย
กูไม่ล็อกกูมีกระสุนโคโลไฟ
กระสุนกูติดตังเอเวกูติดตังก็จริงจะมานากูต้องกดอินเองมาเรื่อยๆไป
ไม่ได้ใส่เอเซสซอรี่แดกมานาอัตโนมัติ
อ้าวเปลี่ยนเฟสแล้วเหรอ
เปลี่ยนดีมึงก็เห็นอาวุธไหมว่าเราใช้อาวุธอะไรบ้าง
เออก็
วอเทคโนเวล่าอะไรโซล่า
ตัวแม่งพุนเลยยี่เป็นเม่นเลย
เรียบร้อยเฟสสามยัง
กูว่าใช่
เล็งใครดูด้วย
เล็งกูดิรอเฮียอะไรอ่ะ
โชคดีเพื่อน
โชคดีพี่ชายมาไอ้เหี้ย แม่งพุ่งทะลุเพกมาหากูตัวแตกเลย
จะตายแล้วเพื่อน
เชื่อ
เริ่มไปเลยเริ่มไปเลยห้าพันแล้วสวย
เชื่อกูรอดได้ไง
อาชิเมนต์เลย
ครั้งนี้กูไม่ตายว่ะ
มูนหลอดแฮสเวกแล้วมาเกิดตรงกู
อ้าวทำไมมันเกิดมึงวะ
เหี้ย ร้อยอ่ะแล้วกูบินไปใส่บอสเลยอ่ะ กูบินไปใส่หัด
เออ กูตาย
ออกเซิร์ฟ
เออ
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่พี่
จบไอ้เฮียนี่ก่อน
รอจบไปนี่กัน
กูมีอันนี้
แม่งกูโดน
มันเก็บไม่ได้ใช่
บัตรมูล
กูถามจริงๆมันจะมี
เว้ยเวิร์ดไอเด็กเฮีย
ไม่ดรอปฮอตเบนเบดโอ้ย
ตรง arena เลิกตรง arena แรกๆอ่ะแม่งสงสาร
บอสมาอีกรอบแล้วเพื่อน
ก็เช้าแล้ว เนี่ยใกล้เช้าแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาที
อย่างน้อยกูไม่ได้เรียนหรอกว่าช่างยนต์แม่งอีกสองคาบแล้วแม่งคาบสาม
ถ้าแม่งตีตัวสุดท้ายตัวนี้แล้วแม่งได้นะมึง
คาบสุดท้ายแม่งก็ว่าช่างยนต์ ไม่ได้ของกูอะ
มีอีเวนต์อยู่
กูสามารถนั่งตรงนี้ได้ยาวๆ
นาที
โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
มึงมา
ดบดาบไอ้เหี้ย
เฮียดบกดจบ เฮียมาเลย
รีบจบเร็วๆไอ้เหี้ย
โอ้ฟักทองเสือของกูอีก
สามวิสิบเก้าเช้าแล้ว
มาดิ
กูไม่ยิงนะไอ้สัตว์
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าแล้วนะเฮ้ยเช้าไม่เช้าไอ้เหี้ยสี่
ยังไม่เช้าต้องรอห้าสิบ
สี่สามสิบสี่สามสิบ
ห้าสิบ
เหี้ยมันสี่สิบแปดเอ้ยเมื่อกี้มันเช้าเลยเลยป่ะขออีกตัวได้ไหม
ไม่ดอก
สับเศษ
เฮ้ยช่วยพี่บ้านหน่อยโดนสปาวแคมไม่หยุดเลย พี่แต่อีเวนต์มันยังไม่จบ
สี่ไม่สองแสนเจ็ด
นี่ว่านี่มันโลกออกแล้ว มันจะไม่เกี่ยวหรอ
ไม่ โทรคอยคนอื่น
เออ
แล้วมึงลงงอไปยัง
ไปไปไปคนที่มึงหูจัก
เฮ้ยกูลืมปรับสี
ด้วย
ปรับแล้วปรับแล้ว
แล้วเขาพิมพ์กลับมาว่าไง
กูไปโดนน้ำจากที่ไหนมาวะ
บอกเขาบอกว่าอย่างว่ากูตัวมึง
ฝนตกเหรอ
ไม่ก่อลอยฟ้า
มึงด่าเขาไม่ไม่หวานว่า
ไม่กูไม่โดนน้ำอะไรเลยนะมึง
เฮ้ยได้นะ
ไม่มัน
มึงยาว
ขอแค่มันเป็นแง่ง
มัน
น้ำที่ไหลเหมือนน้ำตกก็แค่ก็ได้เหมือนกัน ขอเลเซอร์แล้ว
เฮ้ย
ปักรอบปักรอบ เออโดน damage
ไปค้นหา
อุ้ยมันเล็งกูแทน
มึงด่าเขาไหนแม่ว่า จะไม่
บอสอยู่ไหนวะ
นะเที่ย
บอสบอสอยู่กับกูบอสอยู่กับกูมึงฮิวได้นะมึงฮิวได้นะ
ว่าไม่แม่ไม่โค้ชหายายมึงหรอ
อุ้ยไหนบอกหิวได้ไหม
ฮิวได้ฮิวได้มันอยู่กับกู
หิวแล้ว
มึงแพ้บ่เอามาอ้างเลยกู
มามาหากูเลยมาหากูเลย กูกำลังจะตายเพื่อน
มึง warp เลยเพื่อนมึง warp เลย
เออยาย
กดเนิร์ดไม่ติดเออเทติดแล้ว
แม่งปล่อยโคตรเหี้ยเลย
กูไปยาวเลยนะ
ให้กูคำเรามึงมาตอนเดียว
ได้เพื่อนไปยาวเลยเพื่อนไปยาวเลย
เดี๋ยวกูไปบอกมึงกูหาอีกคำ
นี่กูคำเราทำไรเออ
เดี๋ยวกูบอกมึงกูหาอีกคำนึง
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
มันมันมีมันมีเขาให้อีกคำนึงอยู่
กู
ฮิว
กันไว้
คนจริงไงกูเมลีแท้จริง
ว่ามึงก็ เฮ้ยก่อน
ไม่ใส่หมด ยาตกโคตรเยอะ
เออมึงกล้างูเหมือนงูเหมือนบอก
เลือดก็ต้องใช้
เป็นบ้าเลย
เอา เฮ้ยโอ้อะไรนะไปค้นหาให้หน่อยเพื่อนเพื่อน
เลือดก็ต้องมี
พาบ้านอยู่ไหน
เนี่ยบัฟทีนึงก็
แก้วน้ำหนาบูดเหมือนมึงเลยอะ
บอสอยู่กับบอสอยู่กับกู
แหมบัฟทีนึงก็ประมาณนี้นิดเดียวเอง
บัฟมาได้ไหม
ที่มึงใส่วะ
มันโอ้เลเซอร์
น้องน้อง
ศูนย์
ตายแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
อู้น่ะ มันจะ มันมันจะรู้ว่ามันหายยังไง
จะตายแล้วเลย
เนิร์ดอยู่ไหนเอ้ยมันตายแล้วมึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเฮีย
สำหรับกูมันมันเด็กน้องมันอุ้ม
กูมีของหลบ damage แค่เดียวเอง
น้อง
อ้าวเฮีย
อุ้ม
มีแค่มาสเตอร์นินจาเกียร์
เออ
อย่าเลเซอร์นะมึง
มันโดดบินข้ามหัว
เฮ้ย ตาตรงกลางแตกแล้วตาตรงกลางแตกแล้ว
เยี่ยมยอดทีนี้กูก็
กูหลบ damage ได้
เห็นบนหมดเลยวะ
โดน
คุณจะหลบเก่งกว่านี้ถ้ามึงมี Lord of Discord
แล้วนี่ไม่ได้อัดเหรอ
อัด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 อยู่อัดอยู่
โอ้ย
หลบได้ หลบได้
เออแล้วมึงออกยัง
หลบได้ มึงว่า
มันน่า
หมุนรอด
แล้วแป๊บเดียวออกงานเกม
จะเรียนมึงนะ
โอ
ไม่เหรอวะ
มัน้น่าจะมันน่าจะเรียนมึง
โอ้เลเซอร์ไม่โดนกูอันนี้เอาอันนี้
อ้าวทำไมกูขยับไม่ติด
เพราะว่าอยู่ชุมแพเขา
ล่าสุดกูเป็นคนแบกให้แล้วเพื่อน
กินข้าวแต่สิบเอ็ดโมงแล้วก็
มึงอยู่ไหน
อยู่
เรียนเที่ยง
รับ
โอ้ยเหี้ย
แล้วก็เลิกบ่ายสามครึ่ง
รับ damage เต็มๆเลยนะเพื่อน
ใส่ยาเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
แต่เขาทุบเค้กก็เบอร์จะว่าแบบ
ว้าวว้าวกลับมาได้เลย บอสไม่รู้แอคโกใช่ไหม
มันยาเลย
เธอระเบียดตีไม่ถึงอะ
นะ มึงอ้วน
กูมาหาละ
โอ้ย
โอเคเพื่อนวาร์ปกลับ
บัฟกันเลยแต่กูวนกลับไป
อีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรพูดมา
หมูก้อนมึงถามร้ายมึงเหรอ
แดกเค้กดิ
หาหมูก้อนนึงราคาสองโลเหรอ
มึงกดไม่ติดกันวะ
เกือบได้
บ่แม่นกูบอกว่า
หมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้า
หมูก้อนที่มึงถามร้ายมึงเหรอ
หมื่นห้าแล้วหมื่นห้าแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อ๋ออ๋อไอ้
เออ เออ
เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพัน อัดเลยอัดเลย
โอ้ยมึงบ่ตอบกูค่ะกูว่าแล้ว
ไปก็ได้นะค่อยบอกรายละเอียด
สองพันแล้ว
เอามันคือ
ไอ้เหี้ย
นะ
อีกนิดเดียวอะ
มึงบอกไปเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเหี้ย
บอกแล้ว
เอาดีๆยังหัว
เมื่อกี้ดาวเกือบตกใส่ไม่ทันตก
เออ
แม่ง
ใส่นะ
ไม่ทำมันได้ไง
ทำไมมึงไม่ตกใส่วะไอ้เหี้ย
โทรบอกก็ได้ตอนเนี้ย
เรียบร้อยครับมูลหลอดตาย
ในที่สุดกูได้กลับไปเล่น Forsaken สักที
กูว่าอยากมึงจีบ กูว่าอยาก
เออ
เอาเหี้ยความในใจเผย
มึง
โอ้ยโทษทีคนดูกูได้สัตว์เลี้ยง อะไรวะ
ธนกมาอะไรล่ะไอ้สัส
มึงปรับเป็นสีแดงเพื่อน
เออ
มึงอย่าบอกนะว่า
ใช่
มึงเอามึงถามจริงเพื่อน
กูไปแค่ประโยคความ
มึงเมลีมึงดาบซีนิต
เห็นบ่ เห็นบ่
ถามแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาหาก่อน
กลัวอะไร
พร้อมยังเพื่อน
เปิด พี ซี ก่อน
พร้อมยัง สาม
อย่าเพิ่งดิ สาม สองหนึ่ง
มึงทำ
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
พี่กูเพิ่งเจอตรงนี้
มันไปล็อกเป้าไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เห็นบ่ ใช่
แป๊บ
หามึงไม่เจอ
มึงไปหาอยู่ไสบ่แม่นหาแค่นี้หว่า
มันแมนตอนนี้
เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
โอ้มึงหาเจอยังบ่แม่นไปหามีมเนี่ย
เฮีย ทุกคน
ไอ้ยามันอยู่ไหน
ไปหาแค่กูเนี่ย
โคตรเสียวเลยเฮีย
<laughs> โคตรเสียว
เสียงหัวเราะอะไรกัน
ไม่รู้ มันเป็นเป็นบ้า เพราะกูลืมตอบมึง มึงออกปะ
มึงกูบ่เห็นอ่ะ ใส่วะ
มันอยู่ไหนวะ
มึงมาแอปตอบทำเหี้ยอะไรหน้าตอบกู
มันอยู่ไหนวะ
เอา
แม่งไม่เห็นกันด้วย
เอาเยอะมามึงออกมาแค่นี้อย่างเดียวเหรอ
อะไร
เนี่ย
ไหนวะ
คนดูพีพีตอนท้ายมันเป็นดาวคุณดูมันแกล้งผม
Get over here little bit
มึงให้บังไว้บ่
No วันเอก Uncle วันเอก
มาวันเอ็กให้อภัยแล้วกลับมาที
มึงเอาไปหาเป็นลูกบ่
ไม่
นี่ว่าเวลามึง
ไม่
ว่าเวลามึงเป็นโอแมนเปล่า
Uncle วันเอกกินมีแดด
กูฆ่าโอแมนว่าไม่มัน
เอมมี่
ทำจน ทำไง
คนดูฟังกูไม่รู้เรื่องหรอเมื่อกี้
อย่างอย่าง มึงไงกูลืมแล้ว
มึงอะไรเฮ็ดเอียงก็บ่รู้
อ๋อ
มันคือถาซี
มันเป็นอะหากนึงวะ
แม่งหันมามองจอกูด้วยไอสัตว์
มันคืออย่างนะ
ที่มันคืออันนั้นกูแนวฉาซีอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
มึงก็ดูดาบมึงดิกดตีสัตว์อะ
อ๋อเออลืมไปแล้วอ๋อนั่นแม่ไง
กระสุนโคโนไฟมันไม่ล็อกตอน พี วี พี เหี้ยหนังหมา
มึงจำได้บอกว่า
แต่ถ้าล็อกกูบอกเลยมึงแพ้กูตั้งแต่แรกแล้วเพื่อน
ขอหนึ่งบาทแล้วกูก็ทายไปให้กูนึกว่า
แม่งกูมองไม่เห็นมึงไอ้เหี้ย
ใช่เพื่อนมึงไม่เห็นกู
เราจบละ
จบแล้วครับ
ป่าเล่น Forsaken
แม่งไม่เอาแล้วไม่แค่เออกูเห็น
ใช่จบแล้ว จบหนังหมามากเลยตรงๆ
กูเห็นแค่มึงเข้าเขามันไกลมาอะไร
แล้วเจอซีรีส์ต่อไป
ต่อไป
To be continue
โอ้โห
Yeah, to be continue.
นั้น
เย
ที่เลยเต็มที่เลย
้
เต็มที่เอาไว้เล่น Legend ใช่
โอ้โหมึงเอาไปเล่น Legend Mode อ่ะจบแล้วไป